ครับหวัดดีทุกท่านนะครับ วันนี้ baanfai channel นะครับพาท่านมา ริมโขงที่อำเภอเชียงของนะครับ ซึ่งก็ เราเห็นบรรยากาศนะครับในยามสายๆนะครับ เมืองที่อยู่ตรงข้ามนั้นก็ได้แก่ เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านพี่ เมืองน้องบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ วันนี้โชคดีนะครับ ได้ พาท่านมาริมฝั่งโขงนะครับ ที่จะ แนะนำให้ท่านได้รู้จักนะครับเรือ Luxury Boat นะครับ ซึ่งก็ เป็นของกลุ่มแม่โขงซันนะครับ ก็ได้เดินทางมาจากกรุงเวียงจันทน์นะครับ ซึ่งก็เป็น เมืองหลวงของสปปลาวนะครับ วันนี้ได้จอดเทียบท่าที่ ใกล้ท่าเรือน้ำลึกแห่งนี้นะครับ ซึ่ง สำหรับเรือแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นเรือ โดยสารนะครับขนาดใหญ่นะครับ เป็นเรือสำราญในการล่องโขงนะครับ ซึ่ง เรือลำนี้ก็ได้เดินทางมาตั้งแต่กรุงเวียงจันทน์นะครับ ใช้เวลาในการเดินทางวิ่งทวนโขงมาตั้งแต่เวียงจันทน์มาใช้เวลาเดินทางทั้งหมดอยู่ สิบวันด้วยกันนะครับ ก็การเดินทางวันแรกก็จะเริ่มจาก นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ จนถึงเมืองปากลายนะครับ แขวงชัยบุรีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วันที่สองนั้นก็จะเดินทางจาก ปากลายมาจนถึงท้ายเขื่อนชัยบุรีนะครับ แล้วก็พักค้างคืนที่ท้ายเขื่อนชัยบุรีนะครับ แล้วก็วันที่สามก็เดินทางจาก เขื่อนชัยบุรีนะครับ ผ่านเขื่อนชัยบุรีมาแล้วก็จนถึง หลวงพระบางนะครับ แล้วก็พักเที่ยวที่หลวงพระบาง อย่างน้อยก็ประมาณสองวันนะครับ ถึงหลวงพระบางแล้วก็เป็นเมืองมรดกโลก นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะได้มีโอกาสพักค้างคืนแล้วก็เที่ยวที่นั่นนะครับ อย่างน้อยก็ สองวันกับสามคืนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเดินทางต่อมาจนถึง บริเวณถ้ำติงนะครับ แล้วก็แวะ พักเที่ยวที่นั่นนะครับ จากนั้นก็จะเดินทางต่อมาจนถึงเมืองปากแบง ซึ่งเป็นที่พักระหว่างทางของเรือโดยสารทั่วไปแล้วก็เรือสำราญด้วยนะครับ จากนั้นก็จะเดินทางต่อมายังก่อนถึงเมืองปากทานะครับ แถว บริเวณบ้านก้อนตื้นนะครับ และจากนั้นก็จะเดินทางมาที่เมืองห้วยทรายแล้วก็ข้ามโขงมาจอดเทียบเพื่อส่งนักท่องเที่ยวที่อำเภอเชียงของนะครับ สำหรับวันนี้แล้วนะครับ นอกจากเรือแม่โขงซันแล้วก็ยังมี เรือ ล่องโขงอีกหลายๆลำนะครับ ซึ่งจอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือน้ำลึกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปชมเรืออื่นๆอีกนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าการท่องเที่ยวนะครับ ในแม่น้ำโขงนั้นเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่ง การบรรยากาศการล่องโขงนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะได้ชื่นชมความงาม นะครับ มนต์เสน่ห์ของลำน้ำโขง นะครับ ความงดงามของธรรมชาติที่อยู่สองฝั่งโขงชีวิตวิถีชีวิตของผู้คน นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะได้ มาได้สัมผัสนะครับ ใครที่สนใจอยากล่องโขงนั้นนะครับ ก็ต้องติดต่อที่ แม่โขงซันนะครับวันนี้ก็พาท่านมาชมบรรยากาศริมฝั่งโขงเดี๋ยวตามกันไปอีกนะครับ ครับนอกจากที่วันนี้ที่เราโชคดีที่ได้พบเรือสำราญนะครับที่วิ่งในแม่น้ำโขงวันนี้นะครับนอกจากจะเจอแม่โขงซันแล้วนะครับวันนี้เรายังเจอ เรือของกลุ่มพันดาวนะครับวันนี้ได้มาพบกับเรือจำปาพันดาว ก็เป็นเรือที่อยู่ในกลุ่มพันดาวนะครับก็มีเรือสังกัดด้วยกันอยู่สามลำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือจำปาพันดาวลาวพันดาวแล้วก็สบายดีพันดาวนะครับ วันนี้เรือจำปาพันดาวนะครับได้มาจอดเทียบท่าที่ ท่าเรือน้ำลึกอำเภอเชียงของนะครับซึ่งก็ถือเป็นเรือ สำราญหรือ luxury ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับเรือลำเก่าก็ตกแต่งด้วยสไตล์บูติกนะครับ ก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ เรือลำดังกล่าวก็เป็นเรือสัญชาติ ลาวนะครับซึ่งได้เดินทางไกลนะครับ มาตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับเลยทีเดียว การเดินทางดังกล่าวก็ใช้เวลาในการเดินทางถึงสิบวันนะครับ ก็ตั้งแต่เวียงจันทน์นะมาจนถึงเมืองปากลาย จากปากลายก็มาที่เขื่อนชัยบุรี จากเขื่อนชัยบุรีนะครับก็มาที่หลวงพระบาง อย่างน้อยก็ท่องเที่ยวที่หลวงพระบางก็สองวันนะครับ ก็พักค้างคืนที่หลวงพระบาง ทั้งสามคืนสองวันนะครับซึ่ง เรือลำดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นเรือสำราญนะครับที่เดินทางมาไกลเลยทีเดียวนะครับการเดินทางดังกล่าวที่ผมกล่าวอ้างแล้วนะครับนอกจากจะ ท่องเที่ยวที่หลวงพระบางเมืองมรดกแล้ว โลกแล้วนะครับ ก็จะเดินทาง ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงถ้ำติง นะครับพักค้างคืนแถวๆใกล้ถ้ำติงนะครับ จากนั้นก็จะเดินทาง ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงเมืองปากแบงนะครับ ซึ่งเป็นที่พักระหว่างทางของนักเดินทางโดยทั่วไป นะครับ จากปากแบงแล้วก็จะเดินทางขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนเข้าเขตเมืองปากทาแถวเมือง แถวบ้านก้อนตื้นนะครับ แล้วก็เดินทาง จาก เมืองปากทานะครับมาจนถึง เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับแล้วก็ข้ามโขงที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปของบริเวณท่าเรือน้ำลึกนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็นอกจากที่เราจะพบกับ Luxury Boat ทั้งสองลำแล้วก็สองค่ายแล้วนะครับทั้งค่ายพันดาวแล้วก็ค่าย แม่โขงครูซนะครับก็คือแม่โขงซันนะครับซึ่งได้มาจอดเทียบท่าในบริเวณใกล้เคียงกันนะครับซึ่งเราเห็นแม่โขงครูซที่จอดอยู่ฝั่งโน้นที่ผมแนะนำเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็เรือจำปาพันดาว นะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่านะครับประเทศลาวนั้นนะครับก็ได้รับความนิยม จากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในปีนี้ Lonely Planet นะครับได้จัดให้สปป.ลาวเป็นประเทศที่น่าไปเยี่ยมและเป็นประเทศที่น่าไปชมในปี สองพันยี่สิบห้า ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับลาวเป็นหนึ่งในสิบประเทศที่ต้องเข้าไปเยี่ยมและเข้าไปชมนะครับซึ่งการเดินทางล่องโขงก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวนะครับก็อยากจะมาชื่นชมธรรมชาติความงดงามของสองฝั่งฟากแม่น้ำโขงนะครับซึ่งวันนี้ผมก็พาท่านมารู้จักเรือสำราญเดินโขงขนาดใหญ่นะครับทั้งจำปาพันดาวและก็แม่โขงซันนะครับ ซึ่งบรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าก็สดใสเป็นอย่างมากนะครับ เมืองที่อยู่ตรงข้ามที่เราเห็นนะครับที่มีทิวทัศน์อย่างสวยงามนั้น ก็ได้แก่เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับซึ่งเมืองห้วยทรายแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองเอกของ แขวงแขวงบ่อแก้วเลยทีเดียวนะครับใครที่อยากจะชื่นชมนะครับล่องชมความงามสองฝากฝั่งแม่น้ำโขงนะครับวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ ท่านก็สามารถที่ นั่งเรือสำราญขนาดใหญ่หรือ Luxury Luxury Boat นะครับหรือ Cruise Boat นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรือสำราญในการล่องโขงนะครับ ครับสำหรับท่าเรือน้ำลึกอำเภอเชียงของแล้วนะครับนอกจากจะเป็นท่าเรือที่จอดเรือขนาดใหญ่แล้วนะครับก็ ยังเป็นสถานที่จุดชมวิวหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของอำเภอเชียงของนะครับซึ่งบรรยากาศที่เราเห็นขณะนี้ก็คือเป็นการขนส่งทางเรือนะครับซึ่งก็เมืองที่อยู่ตรงข้ามเราก็รู้แล้วก็คือเมืองห้วยทรายนะครับ สำหรับบรรยากาศในยามสายๆนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับใครที่มาท่องเที่ยวแล้วที่อำเภอเชียงของแล้วก็อย่าลืมนะครับมาท่องเที่ยวที่ท่าเรือน้ำลึกอำเภอเชียงของด้วยนะครับ ครับก็ พวกเราก็ทราบแล้วนะครับว่าปีนี้ทาง Lonely Planet นะครับก็ได้จัดประเทศที่น่าไปเยี่ยมและประเทศที่น่าไปชมนะครับปีนี้ก็แสดงความยินดีกับพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ที่ทาง Lonely Planet นะครับได้จัดให้สปป.ลาวนั้นเป็นประเทศที่น่าไปเยี่ยมเป็นหนึ่งในสิบของประเทศทั่วโลกนะครับที่นักท่องเที่ยวก็อยากไปเยือน ครับวันนี้ก็เป็นโชคดีเหลือเกินนะครับที่พาท่านได้ มา รู้จักกับเรือแม่โขงซันแล้วก็จำปาพันดาวนะครับซึ่งวันนี้เรือทั้งสองลำก็ได้จอดเทียบท่าที่ท่าเรือน้ำลึกอำเภอเชียงของนะครับซึ่งจาก เหตุการณ์ดังกล่าวเราก็ทำให้เราทราบว่า นักท่องเที่ยวนะครับก็ต่างหลั่งไหลไปท่องเที่ยวที่เมือง แดนจำปานะครับโดยเฉพาะเมืองมรดกโลกที่หลวงพระบางนะครับ ซึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสปป.ลาวนะครับ ก็วันนี้เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวนั้นนิยมชมชอบในการเดินทาง ด้วย Cruise Boat หรือ Luxury Cruise Boat นะครับซึ่งการเดินทางดังกล่าวนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะได้ชื่นชมความงามสองฝั่ง แม่น้ำโขงได้ชมวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ วันนี้ baanfai Channel ได้พาท่านมาที่ท่าเรือน้ำลึกอำเภอเชียงของนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามา ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่อง baanfai channel ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ